คลิปที่แล้วมีเพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งเนาะในยูทูบ กินโชว์ตะกละเหรอว่าซั่น <laughs> จักสิว่าแนวใดเนาะ ก็กินซื่อๆ นี่แหละพี่น้อง เพิ่น <coughs> ที่มีอคติกับคนเนาะพี่น้องเนาะ มาคอมเมนต์ แต่ก็บ่ว่าหรอกว่า แล้วแต่ <laughs> เนาะ กินโชว์ตะกละเหรอว่าซั่นนะ แล้วแต่ท่าน พี่น้อง ขนมจีนน้ำยากะทิ ปาด เครื่องแน่นๆ จุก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  <laughs> โอ้ย สวัสดีครับ บ่าวเกียง channel มาแล้วครับผม มาพี่น้อง วันนี้ขนมจีนน้ำยากะทิตีนไก่พี่น้อง เลือด มีเครื่องในนำเนาะพี่น้องเนาะ มีกินแคบหมู มีไข่ต้ม ผักกะ โอ้ย มีใบแมงลัก กะหล่ำซอย ถั่ว ผักกาดขาว ถั่วงอกพี่น้อง มา แซ่บๆ นำกันเลยพี่น้อง เครื่องแน่นๆ เลย กลมกล่อมละมุน เลือด ถั่วงอก กะหล่ำ นี่ใบแมงลักใส่ไปเลย นี่ก็มนุษย์จักหน่อย <laughs> ขนพี่น้อง ไข่ต้ม มาเด้อพี่น้อง กินข้าวเช้านำกันเด้อ ได้ขนมจีนน้ำยาแซ่บๆ พี่น้อง กะทิข้นๆ เลย ตับไก่ ละมุนกลมกล่อมพี่น้อง คลิปที่แล้วพี่น้อง คลิปที่แล้วมีเพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งเนาะในยูทูบ กินโชว์ตะกละเหรอว่าซั่น <laughs> จักสิว่าแนวใดเนาะ ก็กินซื่อๆ นี่แหละพี่น้อง เพิ่นก็จะมีอคติกับคนเนาะพี่น้องเนาะ มาคอมเมนต์ แต่ก็บ่ว่าหรอกว่า แล้วแต่ <laughs> เนาะ กินโชว์ตะกละเหรอว่าซั่นนะ แล้วแต่ท่าน แล้วแซ่บๆ โอ้โห ดู อยากไปเห็นเพิ่นกินแท้นะ มันจะเป็นแนวใดเนาะ มา โอ้โห ดู เข้ากัน ตับไก่ มาเด้อ แซ่บๆ กินกับไข่ต้มมาเข้ากัน เอา ใส่ไข่ต้มพี่น้อง ลูกชิ้นปลา เลือดพี่น้องก้อนใหญ่ๆ เลย